อืม อืม วันที่หนึ่งมิถุนาอ่า อาจารย์ป้อม
มามาถามหาบังมาถามหาบัง
อันนี้ อันนี้ไปเอามาจากไหนนะ แม่ชบาแก้วใช่ไหม ไปเอาแม่ชบาแก้ววันนี้บ่
จากแม่ปลาแก้ว
อ๋อ ไปเอาที่แม่ชบาแก้ว อ๋อ
เออไปลงปลาแก้ว
อืม อืมหงายตึ้งเลย อ๋อ
ไงเงือบเลยนะ
หงายอ๋อหงายเงิบ
ญาติมันจัง
หัวนอกเลย อ๋อ อืม โอเค โอเค อืม อืม
เด็กน้อยๆบอก
อืม อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมแปลเอาเด้อว่าเพิ่นว่าอหย่างฟังเพิ่นบ่เป็น ห้าหกหนึ่งท่านว่าสามตัวห้าหกหนึ่งข้างบน แล้วก็ข้างล่างเก้าสาม ศูนย์ห้าแปดนี่อย่างเนี่ย
ศูนย์ห้าแปดบอกว่า
ศูนย์ห้า ศูนย์
เลขสามตัว
สามตัว สามตัวบนแต่ ศูนย์ห้าแปดนี่สามตัวบนบ่
อืม
ศูนย์ห้า
อืมเพิ่นไปลงเอาอยู่แม่จะบ้าน
ไปเอาที่แม่ชบาแก้วมา
แปลได้แปลได้แปลได้
อืม
เบิ่งเพิ่นอะไรบอกให้ฟัง
ศูนย์ อืม อืม
อืม
อืมห้าหกหนึ่ง ศูนย์ห้าแปดข้างบน อ๋อ บนนะไป
ห้าศูนย์ห้าแปด
อืม ศูนย์ห้าแปด อืม อันไหน เลขเลขตัวไหนเด็กน้อยบอก
ข้างล่าง เก้าสาม
เก้าอันนั่นแหละล่าง
แม่สบาย มันไปลงเอานะ
อ๋อ เพิ่นไปลงเอาที่แม่ชบาแก้ว
มันไปทำที่ลง
ไปลงเอาที่แม่ชบาแก้ว
อืม
อืม
อืมอืม
เพิ่นก็เว้าบ่ได้เนาะก็ได้แปลให้ใจส่ำนี้ล่ะ
อืม บ่เห็นเลข อืม
สามตัวข้างล่าง
อ่ะยกขึ้นอีก ยกขึ้น บ่เห็น
เพิ่นกำลังพิมพ์โทรศัพท์อีหยังอยู่นั่น
อ๋อเพิ่นกำลังพิมพ์โทรศัพท์เพิ่นแต่
เออ
นั่น นั่น พิมพ์มีหยังโทรศัพท์หายได้นั่นพ่อใหญ่ป้อม
แต่ตัวนี้แหละเป็นเป็นเลขเพิ่นนั่นกลุ่มสุดท้ายของเพิ่นตัวนี้ล่ะ
อืม อันนี้ อันนี้คืออาจารย์ป้อมไปเอาที่แม่ชบาแก้วมันบ่
แม่น
ห้าอันหยังก็หกห้าห้าหกหนึ่งแต่
ห้าหกหนึ่ง
เก้าสาม
แล้วก็ศูนย์ห้าแปด
ศูนย์ห้าแปดอ่าแปลที่แม่ชบาแก้วมา แม่นาคเนาะ
ห้าแปดเด็กน้อยบอก
อืมศูนย์ห้าแปดนี่เด็กน้อยบอกบ่
แมนสบายเด็กน้อยบอกเขาไปลงกับเด็กไปลงกับแม่ชบาแก้วก็อุ้มอุ้มลูกเนาะแม่ชบาแก้ว
อ๋อ อ๋อลูกแม่ชบาแก้วบอก
ใช่ลูกแม่ชบาแก้วที่ไอ้สำนัก
อืม
ท่านประวัติน่ะ
อืม อ๋ออันนี้ลูกแม่ชบาแก้วบอกศูนย์ห้าแปดคือเด็กน้อยบอกแล้วก็ห้าหกหนึ่งนั่นคือได้ที่แม่ชบาแก้ว แล้วก็ล่างเก้าสามอ๋อฟันเลย อ๋อฟันธงฟัน อืมฟันธงเลยฟันธงเลยอ่ะเขียนเปอร์เซ็นต์อ่ะฟันธง
วงกลม เออวงกลม
เอาวงกลมวงกลมอ่าชุดวงกลมเลย
เก้าสาม
วงกลมเก้าสามล่างเม็ดเดียวโอเค โอเคโอเค อ่าโอเค อ่าฟันเลยฟันเลยฟันเม็ดเดียว <laughs> อ่าโอเคโอเคอ่า
โอเคโอเคขอบคุณครับ
โอเคโอเคโชคดีร่ำรวยค่ะขอบคุณค่ะ อ่า
ผมแห้งแห้ง
<laughs> อืม โอเคบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายโอเค จ้า